Hello everyone สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกีตาร์จากช่อง G Chess วันนี้นะคะจะมาพูดในเรื่องของ The Initiative นะคะ ก็คือเทคนิคการเป็นมือนำหรือว่าการช่วงชิงการเป็นฝ่ายบุกหรือเป็นมือนำนะคะ มันคืออะไรนะคะ มันคือในทุกๆตาเดินของเราจะต้องมีการข่มขู่หรือโจมตีเขานะคะ เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกในการที่จะเดินตามแผนตัวเองนะคะ จะต้องเดินหนี ทุกๆตาเดินที่เราเดินขู่เขาจะต้องเป็นการบังคับให้เขาจะต้องเดินหนีนะคะ แล้วเราก็เดินอีก ข่มขู่เขาอีกในทุก move เลยที่เราเดินก็ขู่เขาขู่เขาขู่เขาอีกนะคะ ก็ต้องแบบเป็นฝ่ายรับรับรับนะคะ แปลว่าเราเนี่ยใช้เทคนิคหรือช่วงชิงความเป็นมือนำนะคะ เราไปดูตัวอย่างเกมกันเพื่อทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะ นี่คือตัวอย่างเกมนะคะของเกมเกมหนึ่งนะคะ จะขึ้นผู้เล่นไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะตัวอย่างเกมนะคะ เราก็จะเห็นว่า ตาต่อไปนะคะ ฝ่ายดำเป็นฝ่ายเดิน ดังนั้น initiative เนี่ยก็คือเดินหนึ่งครั้งจะต้องขู่หรือโจมตีคู่ต่อสู้นะคะ ในทุก move เลย เราลองดูว่า move ไหนที่เราจะสามารถขู่โจมตีคู่ต่อสู้ได้บ้างนะคะ ลองคิดไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ queen อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราจะขู่เดินขู่โจมตี queen ได้ยังไงบ้างนะคะ ในเกมก็เดินขึ้นไปแบบนี้นะคะ E5 นะคะ เดิน pawn ขึ้นมาโจมตี queen ที่อยู่ช่อง F4 ตรงนี้นะคะ queen ก็จะต้องหลบไปนะคะ เขาก็จะมีตาหลบได้ไม่กี่ตานะคะ ไม่ค่อยมีตาหลบนะคะ เขาก็อาจจะหลบขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะคะ หลบขึ้นไป นะคะ แล้วมีตาไหนอีกที่เราขู่เขาได้บ้าง ขู่เขาอีกนะคะ มีตาไหนที่เราขู่เขาอีกนะคะ ตานี้หรือเปล่า ขู่ได้แต่มีประโยชน์อะไรไหมนะคะ ตาไหนที่ขู่ได้แล้วต้องขู่แบบแรงๆด้วยนะคะ ตานี้ก็ขู่ได้แต่คือมันก็ เขาก็หลบธรรมดานะคะ เขาอาจจะหลบธรรมดาแล้วจากนั้นมันยังไงต่อนะคะ จากนั้นมันก็เราอาจจะไม่มีตาเล่นแล้วนะคะ บางทีอาจจะเดินบิชอปเดินมานะคะ ขู่ queen ตรงนี้ จากนั้น queen เนี่ยเขาก็หลบไปที่ปลอดภัย เห็นไหม ดังนั้น queen เขาก็ปลอดภัยแล้ว แต่ว่าเราอ่ะ จะต้องทำให้เราจะต้องช่วงชิงความเป็นมือนำในทุก move มันอาจจะลึกขึ้นไปอีกนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ move ไหนดีที่สุดนะคะ move นี้ดีที่สุดนะคะ การเดิน knight จากช่อง D6 เนี่ยมาที่ช่อง F5 นะคะ ก็เป็นการขู่ ข่มขู่ที่จะกิน queen นะคะ queen ก็จะต้องหลบ queen อาจจะหลบมาตานี้นะคะ queen หลบมาที่ช่อง B3 นะคะ แล้วตาไหนอีกที่เราจะขู่เขาได้บ้างนะคะ ขู่เขาได้อีก มีตาไหนที่เราจะขู่เขาได้อีกนะคะ คือทุก move ที่เราเดินน่ะ เห็นไหม เขาจะต้อง เราเดิน pawn ขึ้นไปใช่ปะ เนี่ย เราเดิน pawn ขึ้นไป พัฒนา pawn ขึ้นไป เขาก็ต้องเดิน queen หลบ เราพัฒนาม้าขึ้นไป center นะคะ เนี่ย เราคุม center ด้วย2 pawn นี้ ม้าก็ไปที่ central บังคับเขาต้องเดิน queen อีกนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาไม่สามารถเดินตัวอื่นได้นอกจาก queen นะคะ เป็นการบังคับเขานะคะ เขาหลบมาทางนี้ มีตาไหนอีกที่เราจะสามารถขู่ได้อีก เราขู่ queen ได้อีกไหม เราก็เดิน knight มาทางนี้นะคะ queen จะโดนกิน pawn ที่ช่อง E2 ก็จะโดนกิน เป็นเทคนิค fork นะคะ คอม เห็นไหม จริงๆ บางคนอาจจะคิดถึงตานี้ ก็เป็นการบล็อกบิชอป ไม่ให้บิชอปเนี่ยมาที่ลายนี้นะคะ แต่ best move คือตานี้นะคะ คือมันจะแรงกว่าในทุก move ที่เราเดิน เราบังคับให้ queen เขาต้องเดิน เขาไปเดินอะไรไม่ได้เลยเห็นไหม queen เขาจะต้องเดิน และหมากของเราอยู่ center ตั้งกี่ตัว 3 ตัวนะคะ queen ก็เดินกลับไปที่ช่อง D1 นะคะ อาจจะเป็นการเพื่อผูก pawn นะคะ ตัวนี้ไม่ให้โดนกินฟรีนะคะ ถ้า queen หนีไปที่ช่องอื่น ก็อาจจะเป็นการกิน pawn แล้วเช็คคอม rook อย่างนี้นะคะ เขาจึงต้องเดิน queen มาผูก นะคะ ทีนี้ฝ่ายดำ จะหา initiative ยังไง คือการช่วงชิงความเป็นมือนำในทุก move ต้องเดินไปข่มขู่เขา เราก็ดูหมากของเขา rook อยู่ที่ช่อง C5 นะคะ บิชอปเรา บิชอปของสีดำ มาที่ช่อง F7 เพื่อที่จะมา กิน rook นั่นเองนะคะ แล้ว rook เนี่ยหนีไปไหนได้บ้างนะคะ ขึ้นข้างบนไม่ได้ มี pawn นะคะ ข้างบนนี้อีกก็ไม่ได้ มี pawn นะคะ หรือจะเป็นช่อง C2 ก็ไม่ได้ มี knight นะคะด้านบนไม่ได้หมดแหละ ลงมาด้านล่าง rook ขอหนีมาช่องนี้ได้ไหม C6 ก็ไม่ได้ มีบิชอปนะคะ มีเหลือมีช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ที่สามารถมาได้ เพราะว่าจะมากินบิชอปตรงนี้นะคะ เพราะว่า queen ไม่ take แน่นอนนะคะ เพราะมันจะกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งไม่มีทางที่จะกินนะคะ เขาจะกินบิชอปเราก็แค่หลบบิชอปธรรมดานะคะ หลบแล้วก็เป็นการเล็งมาที่ pawn ตัวนี้อีกนะคะ มี knight ย้ำมา ทีนี้เราก็ไม่เห็นหนทางรอดของ rook ตัวนี้แล้วนะคะ rook ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน นะคะ เห็นไหมก็อาจจะ dead ใกล้ๆ dead เพราะว่าไม่มีทางรอด อาจจะมาบิชอปมาทางนี้ กิน rook นะคะ ไม่รอด เราย้อนกลับมาตรงช่องนี้นิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่เดิน knight มาไล่ queen ตรงนี้นะคะ แต่เราเดินแบบนี้ล่ะ นะคะ แล้วเปิดทางบิชอปด้วย แต่ว่ามันก็คือแค่เปิดทางกินแลก ถ้าเราไม่เดินบิชอปมาขู่กิน queen ตรงนี้นะคะอีกทางเลือกนึงเดินมาช่องนี้ล่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะคะ มันคือการกินแลกแบบธรรมดา เนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็เสียด้วยนะมันก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น best move เลย ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็คือ ทุก move ที่เราเดิน โจมตีคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะต้องถูกบังคับให้เดินหนี ไม่สามารถทำตามแผนตัวเองได้ ทุก move ที่เดิน โจมตี บังคับเดิน ทุก move ที่เดิน โจมตี บังคับเดิน นะ ทุก move ที่เดิน โจมตี บังคับเดิน นี่ก็แทงไปได้นะคะ สำหรับ นี้จะเป็นตัวอย่างเกมนะคะ จะขึ้นให้น่าจะเป็นด้านล่างเนาะ และนี่เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ the initiative นะคะ เป็นการช่วงชิงความเป็นมือนำนะคะ ก็ ทุก move ทุกตาเดินนะคะ จะต้องข่มขู่โจมตีนะคะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ ชัยชนะหรือ checkmate ก็ได้นะคะ หรือว่าทำให้เขาเนี่ยสูญเสียตัวหมาก ตัวใหญ่ที่มีมูลค่ามาก หรือในทุกการเดินทั้งขู่เขา เขาไม่มีตาที่ เขาจะต้องถูกบังคับหนีตลอดนะคะ ทำให้โครงสร้างเขาเสีย โครงสร้างเราดีขึ้นอย่างนี้นะคะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปความรู้เรื่องหมากรุกสากลนะคะ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปความรู้เรื่องหมากรุกสากลแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ G-Chess ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย